รักษา
ชนันตาเสียมันเตเชนะหังขมังเทสุสันติ รัตนังปุระโตหังทังปัจจโตหาสิวา เม อังคุริมาลกังขันธโมระเทงพสัง ฆานัง ทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุก
สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
สัพ ภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะ
ทานังสัพพะลาภังภวันตุเม
รักขันตุ
สุรังขันตุ อิสานรสมิงพระพุทธคุณังอิสาน
รสมิ
พระธรรมเมตังอิสานรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัน
ชัยเย
สัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รังขันตุ
สุรัง
ขันตุมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน
ห้อมล้อม
รอบครอบทั่วอนัตตา
สัตโย
ชนะสัทธสหัสสานิปัจเจกพุทธาชาลปริเขเต รักขันตุสุรังขันตุมาสมิงมงคลจักรวาล
ทั้งแปด
ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว
ทั้งเจ็ดชั้น
มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตัง
สัตโย
ชนะสัทธสหัสสานิสังฆาชาลปริเขเต รังขันตุสุรังขันตุ ทานะ ปารมีสัมปันโน ทานะอุปปาร มีสัมปันโน ทานะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา
มุทิตา
อุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
สมาทานศีลห้ารับไตรสรณคมโดยพร้อมเพรียงกันตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ สีเรนะโภคะสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย ครับก่อนที่เราจะบิณฑบาตเนาะเราได้ถวาย ภัตตาหารถวายภัตตาหารเสร็จแล้วจะ กล่าวคำถวายภัตตาหารข้อที่11อิมานิ
อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคั หาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุอาทินันจะ ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลาย มีมารดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวเราตั้งแถวนะรอรับใส่บาตรแด่พระคุณเจ้า
หนึ่งนะครับเปลี่ยนที่คือขออนุญาต ที่ด้านซ้ายนะครับจะขอให้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ผมเรียกชื่อมานั่งนะครับและขออนุญาต ขยับมาฝั่งมาอยู่ทางขวาฝั่งขวานิดหนึ่งนะครับ ประมาณ60ท่านที่ผมเรียกก็จะเป็นเปลี่ยนฝั่งนี้ ครับเจ้าหน้าที่ที่ผมเรียกชื่อของ แล้วก็จะมีคุณพิสมัยใจกว้างอันนี้เว้นที่ไว้ก็ได้นะครับ คุณอภิญญาพรกิจมาแล้วนะครับ คุณจันดวงนะครับ ใครมาแล้วขออนุญาตยกมือให้ผมดูหน่อยนะครับคุณจันดวง คุณจันดวงมายังเอ่ย ยังไม่มานะครับ คุณอุ๋ยไม่มานะครับคุณพิมประภา คุณพิมประภาก้อยครับวงประพันธ์มายังเอ่ย ไม่มาใช่ไหมครับ คุณรัศมีมาแล้วนะครับ คุณชมพู่พี่ผู้มาแล้วนะครับ คุณสุปราณีครับ คุณสวัย คุณสวัยเมื่อกี้ยังอยู่นะครับคุณสวัยอยู่ข้างนอก คุณสวัยได้ยินเสียงนี้แล้วขอเชิญด้านในออกมาแล้วนะครับคุณสวัยมาแล้ว ต่อไปคุณจันเพนนะครับ คุณจันเพนมาแล้วนะครับคุณสายฝน สายฝนมาแล้วคุณธัญญา คุณธัญญาขอเชิญฝั่งนี้ครับว่ายน้ำข้ามคลอง คุณไพฑูรย์พี่เอมาแล้วนะครับ ธัญญาอ่านชื่อนี้ว่าฝรั่ง ต่อไปคุณพิกุลทองนะครับคุณพิกุลทอง อ้าวมา ใกล้จะ คุณเข็มทอง คุณอรไทย การสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจนะครับแล้วก็พนมมือขึ้นนะครับ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับ Fly Willikers นะครับ
อิน ปันนังเกสี
Fly Willikers ครับ
เส ปันทวิ
คุณจอห์น
ปันเต
โรเมนนะครับ
อภิเส
กลัสมันนะครับ
เก ทานนังคำคำพันโต
ต่อไปคุณจอห์นมาร์เซนนะครับขอเชิญคุณ
ตันติสุ
โจฮันนะครับคุณโจฮัน
ตัง
คุณมาร์คคุณแจสเปอร์นะครับ
ตัง ปาพานตังสุโหนจินตังสุขันนน โตจะสุเยนทังพระมจาริสุปันทานกินังกาย
คุณโจฮันนะครับ พี่เรื่องดัง
วาจากัมมังปันทากินังปันทากินัง
คุณโจฮันมาร์เซนนะครับเป็น electric นะครับดูแลเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ
กัมมังป เนเทเต
คุณมาร์คนะครับมาร์คซิ่งนะครับเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับและคอมพิวเตอร์ของวัดนะครับคุณมาร์ค
นันพันตันเทปันทัง
ต่อไปคุณแจสเปอร์นะครับฟันไวเดนนะครับอินเทอร์เน็ตและก็คอมพิวเตอร์ของวัดนะครับ
สังขยานัง
ขอเชิญคุณจุฑามาศนะครับคุณจุฑามาศทูเวศไทยสงฆ์นะครับคุณนิกกี้นะครับ
หิจยัน
ตามด้วยคุณประยงนะครับ
อัมปราหิตปันตังเกสีเสปันทวิบุญ อภิเส
ลำดับไป
เก
คุณจุฑามาศทูเวศไทยสงฆ์คุณนิกกี้นะครับโฟนมาร์คนะครับทีมของเรียนกศนนะครับ
ทันติสุนัง
คุณประยงนะครับคุณจุ๋ม
คัน
ขอเชิญคุณลำพูนะครับ
สุ
คุณจุฑามาศคุณสายน้ำทิพย์คุณวาทินีตามลำดับนะครับ
สุเยน
คุณประยงนะครับคุณประยงคุณจุ๋มคำประชมเป็นเชฟนะครับหน้าที่เชฟ หน้าที่สำคัญซะด้วยนะครับหน้าที่เชฟนี่ ตามด้วย คุณลำพูมีกำบังนะครับ
ปเนเทเทปันทากินัง
เป็นสังฆทานนะครับ
นิกัน
คุณจุฑามาศศรีสมยานะครับสังฆทานฝ่ายสังฆทานของเรานะครับ
ยันโตโพธิยาโมเลสังขยานังนัน
คุณสายน้ำทิพย์เกิดนอกนะครับ
วิจ
ดูแลพระประจำครับพระประจำทั่วไป คุณวาทินีเชื้อดวงแก้วคุณสาวลักษณ์คุณนิตยาคุณปราโมทขอเชิญตามลำดับเลยนะครับ
กันเตอภิเสเก
คุณมาลีนะครับ
พุทธานังคัม ตัวปโมทันติสุนัง
คุณวาทินี
สุมังคันตังสุปัง
นะครับ
สุ
คุณสายน้ำทิพย์เกิดนอกนะครับฝ่ายทั่วไปพระประจำ
ตน
คุณวาทินีเชื้อดวงแก้ว
จาริ
กศนนะครับ
กินังกาย
คุณสาวลักษณ์หนิงจันดีโรงทานนะครับ
ปันทากินังปันทากินังมโน ปันเน
คุณนิตยาหนิงวังสะอาดนะครับ
ทากินัง
คุณปราโมทคุณจอยนะครับ
ปันเท ปันทากิเน
คุณมาลีนะครับคุณมาลี คุณสุทัศน์สีทองนะครับ
งานวัด เมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือแบ่งออกเป็น3แผนกใหญ่ๆก็คือ1แผนกมูลนิธิ2แผนกกิจกรรม3โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์หรือกศน.ซึ่งเป็น โครงการที่เปิดใหม่และส่วนสุดท้าย ซึ่ง ไม่ได้เป็นส่วนโดยตรงแต่ เป็นเจ้าหน้าที่อาสาที่จะมารับผิดชอบ งานแต่ละด้านเรียกว่าฝ่ายมิราเคิลของวัด ก็มีทั้งฝ่ายอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งฝ่าย ไฟฟ้า ฝ่ายช่างซ่อมทั่วไป นะอันนี้คือ ส่วนงานของวัดที่คงกว้างๆ
Er zijn zoveel activiteiten in de tempel die de mensen hebben de verantwoordelijkheid. En er zijn drie hoofdtaken of hoofdgroepen die heel belangrijk zijn, die de hoofd die Luang Por heeft net benoemd. Dat is, even kijken, de vrijwilligers, de school van de tempel en de derde was het ook weer. <laughs> Dus de activiteit, ja, ook eventueel activiteiten, dat zijn de mensen die bijvoorbeeld het feest gaat organiseren en de groep mensen die dat gaat verzorgen.
เจ้าภาพผัดหมี่คุณ ละออโตโกมาไหมวันนี้ สาธุหน่อยสาธุลาบไก่ร้านบันไดไทย
สาธุ
มัสมั่นร้านบุรีรัมย์
สาธุ
ลูกชิ้นทอดญาติธรรมร่วมใจ
สาธุ
กระเพาะปลาคุณแอนคุณจูดี้และคณะ
สาธุ
ส้มตำไทยปลาร้าคุณแม่เต่า
สาธุ
ขนมหวานผลไม้ถั่วแปบโยม โคราชคุณส้มคุณยัน
สาธุ
ขนมลืมกลืนไม่ต้องเคี้ยวคุณโยมสร้อยทองคุณลุงเจโอ
สาธุ
น้ำชากาแฟคุณสวัยคุณลอยคุณกุ๊กไก่คุณเจนจิราคุณสิริพรและคุณธัญรัตน์
สาธุ
คั่วกลิ้งไก่ร้านทองหล่อฮาเลม
สาธุ
และขนม ข้าวต้มขนมต่างๆและกับข้าวอีก 2-3 อย่างคุณโยมเจนจิรา
สาธุ
และก็โยมเตรียมมาอีกเยอะมาจากบาทพระสงฆ์ขออนุโมทนาด้วย
สาธุ
ขออนุโมทนากับคณะ ทำงานและก็ญาติโยมทุกท่านขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมทุกท่านเทอญ
สาธุ จะเริ่มต้นที่เราทุกคนจะร่วมกันนะครับตั้งใจแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธในวันนี้นะครับ ขอทุกคนตั้งใจนะครับพนมมือขึ้นนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวผมจะกล่าวนำนะครับกล่าวตามกันนะครับ เอเตมะยังพันเต สุจิระปรินิพพันพุตัมปิ
สุจิระปรินิพพานพุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สรณังคัจฉามะ
สรณังคัจฉามะ
ธัมมันจะ
ธัมมันจะ
สังฆัญจะ
สังฆัญจะ
พุทธมามกาติ
พุทธมามกาติ
โนสังโฆ
โนสังโฆ
ทาเรตุ
ทาเรตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึงผู้
ขอถึงผู้
มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
แม้เสด็จปรินิพพานแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานแล้ว
ทั้งพระธรรม
ทั้งพระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ที่ระลึกนับถือ
ที่ระลึกนับถือ
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงจำ
จงจำ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไว้ว่า
ไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
เป็นผู้รับเอา
เป็นผู้รับเอา
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เป็นของตน
เป็นของตน
คือผู้นับถือ
คือผู้นับถือ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
สาธุ
สาธุ
ก็รับพรจากพระสงฆ์ขึ้นไปเวียนเทียนเนาะ ว่าถ้าเวียนเทียนแล้วพอเวียนเทียนด้านนอกท่านไหน
นะครับขอทุกท่านนะครับตั้งใจนะครับ เราตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีครัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
เชิญคุณเทอรี่นะเป็นตัวแทนคุณเอ คุณเตาแม่เตาน้องจุดี้มา เป็นตัวแทนคณะของเรา ถวาย พวกเราพนมมือขึ้น อนุโมทนาพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ลำดับต่อไปตั้งใจรับพรจากพระคุณเจ้า
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปทานังอุปกัปปติ อิชิตังบัตถิตังตุมมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโส ยถา เมวะชันตุสัพพะโรโค มินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิว
ทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง
สาธุ โยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิ สามคนครับ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติ
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวง แก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุลามณี